สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งในวิชานาฏศิลป์ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องของละครนะคะ ละครไทยค่ะเด็กๆ ก็จะประกอบไปด้วยองค์ประกอบของละคร การเขียนเค้าโครงเรื่องของละคร แล้วก็บทละครสั้นๆ และประโยชน์ของละครนะคะ ละครหมายถึงการแสดงประเภทหนึ่ง ผู้แสดงเราจะเรียกว่าตัวละคร มีเวทีหรือสถานที่ใช้ในการแสดง มีบทให้ตัวละครแสดงตามเนื้อเรื่องค่ะเด็กๆนะคะ อันนี้เราพูดถึงละครไทยละครเวทีก่อนเนาะ องค์ประกอบของละครก็จะประกอบไปด้วยโครงของเรื่องค่ะเด็กๆ โครงของเรื่องก็คือการวางแผนกำหนดลักษณะการกระทำต่างๆของตัวละคร แล้วก็การลำดับเหตุการณ์ที่จะต้องเกิดขึ้นในละครทำให้ผู้ชมเข้าใจได้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร แล้วก็มีการตัดสินใจแก้ไขเหตุการณ์ต่างๆ แล้วก็มีผลสรุปออกมาเป็นอย่างไรตั้งแต่ต้นเรื่องไปจนจบเรื่อง นั่นคือเค้าโครงเรื่องทั้งหมดนะคะ ต่อมาค่ะ แก่นของเรื่อง แก่นของเรื่องก็คือจุดมุ่งหมายสำคัญของละครเรื่องนั้นนะคะ แง่คิดต่างๆที่ผู้ประพันธ์หรือผู้แต่งได้สอดแทรกไว้ในเนื้อเรื่อง เช่น คุณธรรม จริยธรรม ความรัก ความสามัคคี เป็นต้นนะคะ ต่อมาค่ะ ลักษณะของตัวละคร ลักษณะของตัวละครนี้นะคะ ก็คือตัวละครของเรื่องเนี่ย จะต้องมีการกำหนดบุคลิกลักษณะนิสัยลักษณะของตัวละครนั้นว่า มีนิสัยอย่างไร มีความสัมพันธ์กับตัวละครอื่นๆในเรื่องอย่างไรบ้าง ซึ่งการวางลักษณะของตัวละครนั้นจะขึ้นอยู่กับผู้เขียนบทละครว่า จะต้องให้ตัวละครนั้นมีนิสัยอย่างไร เป็นคนดีหรือเป็นคนชั่วนะคะ แล้วลักษณะนิสัยของตัวละครก็จะต้องมีความเหมาะสมกับเรื่องราวทั้งหมดที่เราสร้างโครงเรื่องไว้และแก่นของเรื่องนะคะ ต่อมาค่ะ บรรยากาศนะคะ องค์ประกอบของละครบรรยากาศสำคัญมากค่ะนะคะ คือความรู้สึกหรือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวละคร เป็นสิ่งที่ช่วยสร้างอารมณ์ สร้างความรู้สึกให้ผู้ชมได้ซาบซึ้งแล้วก็เข้าใจอินไปกับบทในตัวละครในละครเรื่องนั้นๆนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดูการเขียนเค้าโครงเรื่องของละครนะคะ การเขียนเค้าโครงเรื่องของละครเนี่ยก็จะต้องขึ้นอยู่กับความสนใจหรือความรู้ประสบการณ์ของผู้เขียนค่ะ ซึ่งผู้เขียนจะต้องคิดพิจารณาก่อนว่าจะเขียนเรื่องนั้นว่าอย่างไร มีตัวละครเป็นอะไรยังไง ใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย ลักษณะการเขียนเค้าโครงเรื่องก็จะมีแนวสำคัญดังนี้ค่ะเด็กๆ การอันดับแรกนะคะก็คือการเริ่มเรื่อง การเริ่มเรื่องจะต้องเปิดตัวละครเพื่อบ่งบอกลักษณะนิสัย แล้วก็กำหนดสถานการณ์เพื่อดำเนินเรื่องนะคะ ต่อมาก็คือปัญหาของเรื่อง ปัญหาของเรื่องซึ่งมักจะเกิดกับตัวละครสำคัญ เรื่องหรือความยุ่งยาก ปัญหาความขัดแย้งและการต่อสู้ คือสิ่งที่มากระทบทำให้ตัวละครสำคัญในเรื่องนั้นต้องดิ้นรนแล้วก็แก้ไขมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมาค่ะ จุดวิกฤตการณ์ จุดวิกฤตการณ์ก็คือความเข้มข้นของเรื่อง มาจนถึงจุดที่สำคัญที่สุด จุดที่ตื่นเต้นที่สุด จุดที่จะต้องทำให้ตัวละครตัวเอกของเรื่องต้องเกิดการตัดสินใจนะคะ แล้วก็จัดการกับปัญหานั้นได้ลงตัวนะคะ และการจบเรื่องค่ะ การจบเรื่องเป็นผลลงเอยที่ตัวละครได้ทำลงไป จะแสดงให้เห็นข้อคิดคติสอนใจเพื่อส่งเสริมให้เป็นคนดีนะคะ ใครทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั่นเองค่ะเนาะ ต่อมาค่ะ เรามาดูบทละครสั้นๆ จริงๆแล้วคุณครูจะต้องให้เด็กๆเขียน แต่ว่าเอาเป็นว่าเราเข้าใจกันด้วยสถานการณ์อย่างนี้ ถ้าใครมีเวลาว่างฝึกหัดเขียนบทละครสั้นๆได้ ไม่แน่อาจจะมีนักเขียนที่อยู่ในป.5 ของเราที่ขึ้นในเว็บตูนในเว็บไซต์ก็ได้นะคะ เด็กๆมีเวลาว่างแล้วลองฝึกเขียนดูได้ค่ะนะ บทละครสั้นๆเป็นบทที่มีความเข้าใจง่ายๆ ไม่ซับซ้อน และที่สำคัญคือจะต้องส่งเสริมคุณธรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนั่นเองนะคะ ใครจะส่งเสริมแนวไฮเทคโนโลยี แนวไฮไฟ เอามาผสมผสานให้กับเข้ายุคกับสมัยของเราในยุคนี้ก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ ประโยชน์ของละคร ประโยชน์ของละคร เด็กๆเห็นภาพสองภาพนี้นะคะ ก็คือพระอภัยมณีกำลังเป่าปี่ ภาพอีกภาพหนึ่งเป็นนางอะไรครูอุ๋ยไม่ต้องบอกนะ แต่นางผีเสื้อสมุทรภาพนี้สงสัยอดอาหาร เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ ผอมเนาะ บทประโยชน์ของละคร หนึ่งคือเราจะเข้าใจลักษณะของคนดีของคนชั่ว ถ้าเราได้ดูละครนะคะ 2 เกิดความเพลิดเพลินสนุกสนาน อารมณ์แจ่มใสที่ได้ดูละคร แฮปปี้มีความสุขได้ผ่อนคลายนั่นเองนะคะ 3 ฝึกทักษะการแสดงของผู้แสดง คือผู้แสดงได้ฝึกทักษะในการแสดงเพิ่มมากขึ้น แสดงเก่งขึ้นนะคะ acting ดีขึ้นเนาะ 4 พัฒนาด้านสติปัญญาและการคิดทั้งผู้แสดงเองทั้งผู้ชมด้วยนะคะ ดูละครให้ย้อนกลับมาดูตัวเอง ดูละครเอาแนวคิดข้อดีๆในละครเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ข้อดีๆในละครที่มันไม่ดีเราก็ไม่ต้องเอามาใช้นะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องละครแล้ว คุณครูขอมอบหมายภาระงานให้เด็กๆ ไปทำแบบฝึกหัดหน้า 171 174 175 นะคะ เขียนชื่อนามสกุลภาพถ่ายภาพลง มาที่อัลบั้มวิชานาฏศิลป์นะคะ ค่อยๆศึกษาดูคลิปย้อนได้ หรือจะศึกษาในหนังสือเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
มีทางอสุรินอารี เอ๋ยไม่มีทางอันอินทรประสาท เอ๋ยทั้งสามอันอินทรประสาท เอ๋ยทั้งสาม ทรงงามสูงเมืองเอ๋ยกลางเวหา